วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวก หรือโจทย์ปัญหาการลบ จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดได้ค่ะ
โจทย์ปัญหาการบวกลบระคนนั้น เป็นโจทย์ปัญหาที่มีวิธีคิดหาคำตอบ ทั้งวิธีบวก และวิธีลบระคนกัน ดังนั้นจึงต้องทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาว่า ตอนใดควรทำด้วยวิธีบวก ตอนใดควรทำด้วยวิธีลบค่ะ ซึ่งหลักในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบระคนนั้น ก็เหมือนกับหลักในการแก้โจทย์ปัญหาโดยทั่วไป คือเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ และแปลความหมายจากโจทย์ปัญหา ให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ แล้วจึงหาคำตอบค่ะ ในวันนี้เราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนกันค่ะ ไปกันเลย เด็กๆลองดูภาพเหล่าสัตว์ต่างๆที่บึงแห่งนี้สิคะ ลองช่วยคุณครูสร้างโจทย์ปัญหากันดูหน่อยนะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนี้ได้อย่างไรบ้างนะ ในบึงนี้มีเต่า6ตัว ปลา9ตัว และกบ4ตัว เราลองมาสร้างโจทย์ปัญหาระคน เพื่อหาจำนวนรวมของสัตว์เหล่านี้ดูดีกว่าค่ะ ในบึงแห่งนี้มีเต่า6ตัว มีปลา9ตัว และมีกบ4ตัว ในบึงแห่งนี้มีเต่า ปลา และกบ รวมทั้งหมดกี่ตัว นี่คือโจทย์การบวกลบระคนที่เราสร้างขึ้นจากภาพนี้ค่ะเด็กๆ โดยเรากำหนดสิ่งที่โจทย์บอก คือจำนวนของเต่า6ตัว จำนวนของปลา9ตัว และจำนวนของกบ4ตัว และนำสิ่งเหล่านี้มากำหนดเป็นสิ่งที่โจทย์ถามคือ ถามหาจำนวนรวมทั้งหมดของสัตว์ที่บึงแห่งนี้ค่ะ ดังนั้นวิธีในการหาคำตอบก็คือจำนวนสัตว์ทั้งหมดเท่ากับจำนวนเต่าบวกด้วยจำนวนปลาบวกด้วยจำนวนกบ โดยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ ในวงเล็บ6บวก9บวก4เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะเด็กๆ จากนั้นก็มาถึงการแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ มีเต่า6ตัว ปลา9ตัว รวมมีเต่าและปลาทั้งหมด6บวก9เท่ากับ15ตัวค่ะ มีกบอีก4ตัว รวมมีสัตว์ทั้งหมด15บวก4เท่ากับ19ตัวค่ะ คำตอบคือ รวมมีสัตว์ทั้งหมด19ตัวนั่นเองค่ะ เราลองมาสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนี้กันเลยอีกสักข้อนะคะ คราวนี้ลองหาจำนวนของเต่าจากจำนวนรวมของสัตว์ทั้ง3ชนิดกันดูบ้างค่ะ ในบึงแห่งนี้มีเต่า ปลา และกบ รวมกันทั้งหมด 19 ตัว มีปลา 9 ตัว และมีกบ 4 ตัว ที่เหลือเป็นเต่ากี่ตัว นี่คือโจทย์ปัญหาอีกข้อหนึ่งที่สามารถสร้างได้จากภาพนี้ค่ะ โดยเรากำหนดสิ่งที่โจทย์บอก คือจำนวนรวมของเต่า ปลา และกบ 19 ตัว จำนวนปลา 9 ตัว และจำนวนกบ 4 ตัว ส่วนสิ่งที่เรากำหนดให้หาคำตอบก็คือจำนวนของเต่าค่ะ ซึ่งจำนวนของเต่าเท่ากับจำนวนรวมของสัตว์ทั้งหมด ลบด้วยจำนวนของปลา และจำนวนของกบค่ะ ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ ในวงเล็บ 19 ลบด้วย 9 ลบด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ หรืออีกวิธีหนึ่งคือจำนวนเต่าเท่ากับจำนวนรวมของสัตว์ทั้งหมด ลบออกด้วยจำนวนของปลาและกบรวมกัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ 19 ลบด้วย ในวงเล็บ 9 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ โดยไม่ว่าจะหาคำตอบด้วยวิธีใด ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนของเต่าที่เท่ากันค่ะ เราลองมาพิสูจน์กันดูนะคะ เริ่มจากวิธีแรก จากประโยคสัญลักษณ์ ในวงเล็บ 19 ลบด้วย 9 ลบด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคำตอบกันเลยนะคะ เริ่มจากหาคำตอบในวงเล็บกันก่อน จำนวนรวมของสัตว์ทั้งหมด 19 ตัว เป็นปลา 9 ตัว ดังนั้นเป็นกบและเป็นเต่า 19 ลบด้วย 9 เท่ากับ 10 ตัวนั่นเองค่ะ จากนั้นก็มาหาจำนวนเต่ากันเลยค่ะ กบและเต่ามีจำนวนรวมกัน 10 ตัว มีกบ 4 ตัว ดังนั้นมีเต่า 10 ลบด้วย 4 เท่ากับ 6 ตัวนั่นเองค่ะ ได้คำตอบคือ มีเต่าทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาหาคำตอบด้วยวิธีที่ 2 กันดูบ้างนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ 19 ลบด้วย ในวงเล็บ 9 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ เราเริ่มหาคำตอบในวงเล็บกันก่อนนะคะ มีปลา 9 ตัว มีกบ 4 ตัว รวม มีปลาและกบ 9 บวก 4 เท่ากับ 13 ตัวค่ะ จากนั้นก็มาหาจำนวนเต่ากันเลย มีเต่า ปลา และกบ รวมกัน 19 ตัว เป็นปลาและกบ รวมกัน 13 ตัว ดังนั้นมีเต่า 19 ลบด้วย 13 เท่ากับ 6 ตัวนั่นเองค่ะ สรุปคือมีเต่าทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีไหน เราก็ได้คำตอบของจำนวนเต่าเท่ากัน คือ 6 ตัวนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเด็กๆเห็นไหมคะว่าในหนึ่งภาพเราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนได้มากมายเลยนะคะ คุณครูว่าเด็กๆลองไปสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนกันเองบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
แบบฝึกหัดหน้าที่ 157 การสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ ให้เด็กๆนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ ข้อที่ 1.1 นะคะ 10 บวก 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในการสร้างโจทย์ปัญหานี้เด็กๆอาจจะคิดโจทย์ปัญหาที่แตกต่างกันจากของคุณครูได้นะคะ โดยที่เราจะต้องยึดประโยคสัญลักษณ์ด้านบนไว้ค่ะ ในข้อนี้นะคะคือ 10 บวก 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ครูจะสร้างโจทย์ปัญหาว่า มี ปากกา อยู่ 10 แท่ง เพื่อน ให้มาเพิ่ม 7 แท่ง รวม มี ปากกา กี่แท่ง อันนี้นะคะคือโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ คือการทำให้เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 1.2 โจทย์ บอกว่า 20 ลบ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆลองสร้างโจทย์ปัญหาเองนะคะ อย่างเช่น มีขนม 20 ชิ้นให้เพื่อนไป 6 ชิ้น เหลือขนมกี่ชิ้น การลบคือการนำออกไปนะคะ หรือเด็กๆจะลองเปิดแบบฝึกหัดไปดูในหน้าที่ 154 แล้วลองเปลี่ยนตัวเลข ตามคำถามของประโยคสัญลักษณ์ในหน้า 154 ก็ได้นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 158 เป็นแบบฝึกหัดท้าทายนะคะ ให้เด็กๆอ่านข้อมูลในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ แล้วตอบคำถามโดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ 3 ข้อด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลกันก่อนนะคะ ข้อมูลบอกว่า วันแรกเก็บได้ 6 ฟอง เก็บไข่เป็ดนะคะ วันที่ 2 เก็บได้มากกว่าวันแรก 4 ฟอง และวันที่ 3 เก็บได้น้อยกว่าวันแรก 2 ฟองค่ะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้ดังนี้ค่ะ ถามว่าวันที่ 2 ข้อที่ 1 นะคะ วันที่ 2 เก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง ถามถึงวันที่ 2 ขึ้นไปดูข้อมูลด้านบน วันที่ 2 เก็บได้มากกว่าวันแรก 4 ฟอง มีคำว่ามากกว่านำมาทำไมคะ บวกกัน เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ 6 บวก 4 เท่ากับช่อง สี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ 6 บวก 4 ได้เท่าไหร่ เด็กๆช่วยเขียนคำตอบลงไปด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 วันที่ 3 เก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้อมูลด้านบนค่ะ วันที่ 3 นะคะ เก็บได้น้อยกว่าวันแรก 2 ฟอง มีคำว่าน้อยกว่านำมา ลบกัน ข้อนี้นะคะ คือ 6 ลบ 2 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ค่ะ เด็กๆได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนลงไปในช่องด้านล่างเลยนะคะ คำถามข้อที่ 3 ข้อสุดท้าย ถามว่า 3 วันแรกเก็บไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง ให้เด็กๆนะคะนำวันที่ 1 วันที่2และวันที่3มาบวกกันเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ตอนนี้เราได้คำตอบของวันแรกแล้ว วันแรกก็คือ6ค่ะ วันแรกคือ6นะคะ6บวกกับ วันที่2ก็คือข้อที่1บวกกับวันที่3ก็คือข้อที่2นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และใส่คำตอบลงไปด้านล่างได้เลยค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ คือการสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีส่วนที่โจทย์บอก และส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ให้เด็กๆทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 157 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ